มาแล้วก็ให้ถึงทะเล ไหนๆมาเดนฮาร์กก็เลยมาหาทะเล อ่ะฮะฮึบเชิญมันนะคะ
Nordsee.
คุณนอเซ มันฝรั่งเอามาฝากทุกคนค่ะ <laughs> ทะเลค่ะ ก็เลยต้องถ่ายเอาไว้นะคะ หนาวค่ะลมแรงค่ะ ไหนๆมาเที่ยวแล้วเราก็ต้องลง ไม้ถึงทะเล จริงๆแล้วยายอยู่130กว่ากิโล แต่ยายมาซื้อของ ซื้ออาหารทะเล ก็เลยมาทะเล เข้ามาแล้วก็แวะหาอะไรกินสักหน่อยหนึ่ง ก่อนกลับ นั่งหลบมุมค่ะ ลมแรงมาก เรือที่เห็นนี่
Fähre nach England.
เป็นเรือไป สำหรับขนรถขนโทไปประเทศอังกฤษนะคะ เรือที่เห็นนี้นะคะ ข้ามไปทาง ประเทศอังกฤษค่ะ ตรงนี้เป็นที่สำหรับปิดน้ำนะคะ เหมือนเขื่อนนะคะ แต่ว่าเวลาน้ำทะเลมาสูงๆหรือเข้ามาเยอะเนี่ย เขาก็จะปิดเขื่อนนี้เลย เพื่อไม่ให้น้ำเข้ามานะคะ แล้วเรือก็ออกไปไม่ได้นะคะ อันนี้ค่ะ ดีมากค่ะ โครงการดีมากนะคะ ยายก็เลยถ่ายให้ดูนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ เป็นที่ปลูกผัก พริก มะเขือ ส่งทั่วยุโรป้าค่ะ กังหันไฟฟ้า ที่ประเทศฮอลแลนด์จะทำกังหันไฟฟ้าเยอะค่ะ แอบถ่ายนะคะ ที่เห็นแวบๆ คิดว่าเป็นพระเจ้าอยู่หัวที่นี่ค่ะ เพราะว่าเขาอันนี้เป็นโครงการของเขาเลยค่ะตรงนี้ค่ะ โรงงานใหญ่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ใหญ่มากค่ะ
Da drüben das ganz große rot-schwarze Schiff.
แล้วก็ เรือลำใหญ่
Und
อันตรงแถวๆนี้แหละค่ะที่ว่าต้องข้ามไปประเทศฮอลแลนด์ได้ เอ้ยประเทศฮอลแลนด์วะประเทศอังกฤษนะ นะคะนี่ คือ
Da vorne ist die Fähre nach England.
เรือที่สำหรับไปประเทศ อังกฤษค่ะ ที่เห็นนะคะ เรือใหญ่นะคะ ขนรถขนอะไรไปได้เลยค่ะ ข้ามตรงนี้ค่ะ ใหญ่ที่เห็นนี้นะคะ เป็นเรือที่ใช้สำหรับข้ามไปประเทศอังกฤษค่ะ ประเทศอังกฤษนะคะ มีรถมีอะไรทุกๆอย่างสามารถข้ามไปด้วยกันค่ะ ที่เห็นนะคะ เป็นถังน้ำมันค่ะ
Das ist auch Hafen, ganz groß.
ยักษ์ฮาเฟนมาที่ ส่วนกลางของรอตเตอร์ดัมนะคะ กลางเมืองของรอตเตอร์ดัมค่ะ วันนี้เป็นวันที่ขับรถ เที่ยวค่ะ ไปเดนฮาร์กแล้วก็มารอตเตอร์ดัม ร้านอาหารจีนค่ะ เนเธอร์แลนด์นี่ใช้จักรยานเป็น กิจวัตรเลยนะคะ
Bleiben Sie links. Und hier an der Brücke sind wir losgefahren mit der Hafenrundfahrt.
สตาดิโอนค่ะ
Stadion Feyenoord.
บอลสตาดิโอนค่ะ ไม้เริ่มเปลี่ยนใบแล้วค่ะ เริ่มเปลี่ยนสี หรือว่ามันพันธุ์นี้ก็ไม่รู้นะคะ มันเปลี่ยนสีแล้วนะคะ สวยค่ะ ก็เลยถ่ายมาให้ดูนะคะ ต้นไม้สีแดงค่ะ เห็ดค่ะ กินได้นะคะ เห็ดตัวนี้ค่ะ เห็ดตัวนี้กินได้นะคะ ขี่จักรยานเล่นค่ะ ก็เลยถ่ายมาให้ดู อันนี้บนสะพานนะคะ มาถึงบวก ยายก็ไม่ได้เดินขึ้นไปหรอกค่ะ ตาขึ้นไปคนเดียว เพราะยายขาไม่ดี สวยค่ะ <laughs> ครบตา
No.
สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
Und
เออเย็ดโอเคก็อีโอเค สวยมากค่ะ สวยมากค่ะที่นี่ สงบร่มเย็นดีค่ะ อากาศร้อนมานั่งทานหากิน
In
เอเซน
Teigtasche.
ของกินยายวันนี้นะคะ
Ich hab Pulled Pork.
น่ารักเจมาร์ค ทำสวยมากเลย
Musst du aufstehen. Musst du aufstehen, ist direkt hinterm Ding.
ว้า ว Wunderschön เจ้าบ่าวพา เจ้าบ่าวเจ้าสาว เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยมากค่ะลีโมซีน